ข้างนอกดูอ่อนกำลังเหมือนไม่มีไฟ แต่ข้างในเนี่ยสุมคล้ายๆคน burnout เนี่ยเขาไม่ใช่ไม่มีไฟเลยนะเขาแบบเขาไม่มีแรงไม่มีใจอยากทำอะไรแต่ข้างในเขาแบบร้อนสุมทรวงอยู่ข้างในถ้าเปรียบเทียบรถยนต์ก็ใช่เลยไม่มีแรงที่จะเร่งเครื่องไปแต่เปิดฝากระโปรงข้างในร้อนรุ่มภายใน โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับเคยได้ยินไหมว่าเนี่ยวันนี้ทำงานไฟขึ้นมากเลยคือมันเหมือนมีความขัดแย้งมีความไม่ productive นะครับไอ้ไฟขึ้นเนี่ยครับถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนกับมัน heat อะ ทำเยอะ heat พอ heat มากเป็นไงครับสักพักมันก็จะไฟมอดก็คือแบตหมดหรือแบตเสื่อมสังเกตไหมครับว่าไอ้การมีไฟแรกๆเนี่ยเหมือนเราไฟแรงเนาะเราไฟแรงเราอยากทำเรามีไฟก็เหมือนรถยนต์แรกๆมันเร่งเครื่องแต่พอเราเร่งมากเกินไป ใช้มากเกินไปกลายเป็นนะครับ มันจะเริ่ม heat ก่อนคือเริ่มแบบร้อนภายในอันนี้ยังไม่หมดไฟนะมันเป็นเพราะของความ burnout ร้อนร้อนแต่พอมากมากไปมากไปไอ้ไฟที่มากเนี่ยมันเกินกำลังของมันคือมันไม่ไหวแล้วมันก็แบบตกลงมาเลยก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วอาจจะมีแรงกายมีแรงใจแต่มันแบบไม่มีพลังหรือไม่มีไฟแล้วอะหมดไฟหมด passion แล้วหมดไฟเนี่ยเราตรงกับเรื่องของการแพทย์ที่หมอใช้เรื่องของพลังธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุเลย คือเป็นพลังของธาตุไฟซึ่งภาษาไทยเนี่ยดีมากนะครับมีไฟก็คือมีพลังฮึกเหิมหมดไฟก็คือแบบเหมือนไฟมันมอดแล้วอะไฟมันไม่ค่อยมีเหมือนแบตเสื่อมหรือแบตอ่อนนะครับซึ่งหมอเจอคนที่มาปรึกษาที่หนังสือเนี่ยเยอะมากนะครับช่วงนี้คือ เป็นภาวะคล้ายๆเหมือน burnout ซึ่งมันมาจากทางร่างกายมาจากทางจิตใจก็ได้นะครับมีอันนึงเลยครับเขาเรียกว่าเป็นภาวะหมดไฟในการทำงานเลยนะครับภาวะหมดไฟในการทำงานเนี่ยก็ จะโฟกัสไปที่การทำงาน ค่อนข้างเด่นชัดนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่หมอพูดอาการอ่อนเพลียเหนื่อยใจเนี่ยบางทีอาจจะมาจากเรื่องอื่นก็ได้เช่นเรื่องที่เราแบบเบื่อการดูแลตัวเองเบื่อเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าไอ้ตัวของตัวกิจกรรมที่หมดไฟที่มันไม่สอดคล้องกับคุณค่าภายในความต้องการภายในเนี่ย เรา จะ มักจะนะครับเกิดจากการทำงาน เช่น เวลาเราทำงานที่ มีความรู้สึก ที่ทำให้รู้สึกแบบเหนื่อยล้าทางแบบประสิทธิภาพการทำงานไม่ค่อยดีความสัมพันธ์ที่ทำงานไม่ดีหรือแม้กระทั่งเรามีความเห็นในทางไม่ขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือจะมาจากหัวหน้าผู้ร่วมงานหรือมาจากผู้ที่เราให้บริการก็ได้เช่นเราทะเลาะกับคนมารับบริการอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับมันเป็นคล้ายๆกับข้อติดขัดในการทำงานแล้ว เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไฟขึ้นเคยได้ยินไหมว่าเนี่ยวันนี้ทำงานไฟขึ้นมากเลยคือมันเหมือนมีความขัดแย้งมีความไม่ productive นะครับไอ้ไฟขึ้นเนี่ยครับถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนกับมัน heat อะ ทำเยอะ heat พอ heat มากเป็นไงครับสักพักมันก็จะไฟมอดก็คือแบตหมดหรือแบตเสื่อมสังเกตไหมครับว่าไอ้การมีไฟแรกๆเนี่ยเหมือนเราไฟแรงเนาะเราไฟแรงเราอยากทำเรามีไฟก็เหมือนรถยนต์แรกๆมันเร่งเครื่องแต่พอเราเร่งมากเกินไป ใช้มากเกินไปกลายเป็นนะครับ มันจะเริ่ม heat ก่อนคือเริ่มแบบร้อนภายในอันนี้ยังไม่หมดไฟนะมันเป็นเพราะของความ burnout ร้อนร้อนแต่พอมากมากไปมากไปไอ้ไฟที่มากเนี่ยมันเกินกำลังของมันคือมันไม่ไหวแล้วมันก็แบบตกลงมาเลยก็คือแบบ ไม่ไหวละอาจจะมีแรงกายมีแรงใจแต่มันแบบไม่มีพลังหรือไม่มีไฟแล้วอะหมดไฟหมด passion แล้ว อันนี้ก็เกิดจากเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องของ ความมีแง่ลบกับ คนที่อยู่รอบๆการทำงานนะครับ แล้วก็ บางคนก็มาจากทัศนคติเชิงลบเนาะต่อความสามารถในการทำงานของตัวเองเช่นเราไม่เชื่อมั่นต่อตัวเองอาจจะเป็นงานดี เพื่อนร่วมงานดี ลูกค้าเราดีแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเองหรือว่า เรามองตัวเองต้อยต่ำหรือไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอันนี้ก็ทำให้เราหมดไฟไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงครับอาจจะเกิดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือว่ากำลังใจนะครับก็ อาจจะไม่ถึงกันนะว่ามีปัญหาในที่ทำงานไม่ถึงกับมีความสัมพันธ์หรือเราไม่ได้มองตัวเองในแง่ลบแต่มันเกิด ความเหนื่อยล้าสะสมอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับคือขนาดร่างกายเนี่ยทำอยู่บ่อยๆยังล้าได้ถ้าเราพักไม่ดีแต่อารมณ์ก็เหมือนกันเช่นมันมีอารมณ์ที่กดดันบ่อยๆสมมติลักษณะงานของเราเนี่ยเป็นลักษณะงานที่ต้องเร่งรีบแข่งขันหรือลักษณะงานที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆเนี่ย การเหนื่อยล้ามากๆเนี่ยไม่ว่าจะทางกายทางใจก็เปรียบเสมือนรถยนต์ที่ยังไม่ถึงกับแบตเสื่อมหรอกแต่รถยนต์ที่ต้องขับบ่อยๆเร่งเครื่องบ่อยๆเร่ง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 ตรงนี้ครับหมออยากจะชวนว่ามันเป็นเหมือนกับ ทางนึงก็อาจจะทำให้เราแบบ งาน productive แต่อีกทางนึงก็ทำให้เราเหนื่อยล้าสะสมได้ก็ต้องระวังนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ ก็ ส่วนนี้ครับอยากจะเปรียบเทียบเป็นรถยนต์ต่ออีกนิดนึงนะครับว่าที่หมอจะมักจะเปรียบเทียบให้คนไข้ที่มารักษาที่สมดุลเนี่ยหรือคนที่มาเวิร์กช็อปเนี่ยครับได้เห็นบ่อยๆนะครับ เราจะเชื่อมโยงไปสู่ การใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวันเลยทุกคนน่าจะเคยเห็นรถยนต์หรือขึ้นรถยนต์หรือเคยขับไปซ้ำไป ถ้าในเชิงเครื่องยนต์เนี่ยครับ ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยอยากจะชวนให้เห็นว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็น ร่างกายเนาะร่างกายมีเครื่องจักรมีกลไกมีอะไรอันนี้ก็ถ้าเราเร่งเครื่องบ่อยๆก็เหมือนกับเราใช้งานร่างกายหนักใช้เยอะใช้เยอะ แต่งานหนึ่งคือมอเตอร์หรือถ้าเป็นคอมก็ CPU เนี่ยเปลี่ยนเป็นความคิด ความคิดเนี่ยต่อให้เราจอดเครื่องทิ้งไว้ไม่ได้ ใช้งานเครื่องหนักไม่ได้เร่งเครื่องแรงเนี่ยแต่เราไม่ดับเครื่องคือไม่ดับเครื่องยนต์ไม่ได้ปิดไอตัว CPU ไม่ได้ปิดไอตัวมอเตอร์มันเนี่ยเป็นยังไงครับสุดท้ายมันก็จะร้อนหรือมันจะ heat อยู่วันยังค่ำ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นความคิดนะครับที่เจอบ่อยๆคนปัจจุบันเนี่ย มีคล้ายๆกับอาชีพนั่งประชุมอาชีพ แบบใช้ความคิดอย่างเงี้ยนั่งประชุมนั่งออกความคิดนั่งดูจอดูคอมซึ่งมันใช้พลังงานช่วงบนหมดเลยอันนี้ก็อย่างที่บอกเปรียบเหมือนไม่ได้เดินเครื่องคือไม่ได้เดินรถยนต์แต่ว่าไม่ยอมดับเครื่องบางทีไปเบิ้ลเครื่องแต่ว่ารถยนต์ไม่ได้เดินทางคือไม่ได้ใช้ร่างกายหนัก อันนี้เจอว่าไฟขึ้นเหมือนกันแล้วไฟขึ้นค้างช่วงบนช่วงหัวแล้วก็ทำให้มันล้าสมองล้าหัวแล้วก็บางทีทำให้เกิดภาวะไฟอ่อนหรือว่าแบตมันเสื่อมได้นะครับก็อย่างที่บอกมันอาจจะอ่อนเพลียไปได้นะครับ อันนี้คือทั้งกายทั้งใจสัมพันธ์กันเนาะ ทีนี้ ไอ้ประเด็นนี้ครับมันเป็นประเด็นที่คนปัจจุบันเจอกันเยอะนะครับโดยเฉพาะคนเมืองหรือคนที่ต้องใช้คอมใช้ความคิดใช้สายตาใช้อะไรบ่อยๆนะครับ ถ้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าสมองเนี่ยกินพลังงานของร่างกายเยอะมากนะครับใช้พลังงานแบบ 60-70% ใครที่เคย ใช้จะรู้นะครับว่าโอ้โหวันนี้ไม่ได้ทำอะไรหนักทำไมมันเหนื่อยทั้งหิวเหนื่อยแล้วก็แบบต้องการพักเยอะนะครับอันนั้นนะครับคือหนึ่งพลังมากแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าในทางปฏิบัติเราอาจจะไม่ได้เลี่ยงได้ทุกอย่างแต่เราให้เรารู้ตัวว่าเราใช้ให้มัน พอดีนะครับ อีกอันนึงนะครับคือ การที่เรา อยู่ในเชิงร่างกายแล้วอยู่ในเชิงความคิดแล้วมีอีกประเด็นนึงคือ จิตใจของเราหรือจิตใจที่มันเปรียบเสมือนคนขับครับอันนี้ คนขับที่ มันมักจะเผลอจะไปเร่งเครื่องหรือไปเบรกมากเกินไปบางทีก็แบบกลัวก็เบรกไม่ทำอะไรหรือบางทีเร่งเครื่องภาวะของความ burnout เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ เร่งเครื่อง บางทีเร่งเองอ่ะเช่นเราไปกดดันตัวเองเราไป เร่งต้องเร็วต้องสำเร็จหรือต้องให้มันแบบดี perfect ไอ้ความเร่งเนี่ยถ้ามาจากคนอื่นเนี่ยโอเคเราจะเป็นแบบลูกค้ามีหัวหน้ามีเพื่อนร่วมงานหรือบริบทต่างๆที่มันจะต้องแบบปิดงบปิดยอดหรือว่ากระทั่งแบบงานที่เราต้องรับผิดชอบคนอื่นเนาะเช่นเนี่ยเป็นหมอบางทีก็เร่งโดยแบบคนไข้มีอาการกำเริบเนี่ยมันเร่งอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าบางทีอ่ะ เราเองก็เร่งตัวเองก็เหมือนรถยนต์ที่ ร่างกายก็ส่วนหนึ่งมอเตอร์ความคิดก็ส่วนหนึ่งแต่ใจของเราอ่ะมันบีบ มันเร่งมันเค้นก็คือเหมือนกับ เร่งคันเร่งไม่หยุด อันนี้ก็อย่างที่บอกต่อให้ช่วงนั้นไม่ได้ทำอะไรหนักนะร่างกายนะแต่ใจมันกดดันซึ่งหมอเจอคนไข้หลายคนที่เป็นโดยเฉพาะช่วงที่แบบ deadline หรือมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละมันจะร้อนรนมันเหมือนไฟมันจะร้อนจากข้างใน ถ้าเคยนั่งกับคนขับรถอารมณ์ร้อนนะก็รู้สึกว่าจะไม่รู้จะเร่งไปไหนหรือบางทีด่าทออารมณ์ร้อนขึ้นมาอันนี้ก็เปรียบเหมือนใจของเราที่ มันคาดหวัง สูงกดดันตัวเองสูงหรือต้องการให้มันด่วนมันเร็วอันนี้เป็นไฟที่มาจากจิตใจ พบว่าทำให้เกิดอาการอะไรครับใช้ไฟมากอย่างที่บอกไฟมากมันก็แบตเสื่อมเร็วอ่อนเร็วมันก็อาจจะทำให้อ่อนเพลียกายได้ง่ายถ้าเราดูนะครับเวลาเราขาดประสิทธิภาพเนี่ย หมอจะแบ่งอีกนิดนึงนะครับว่ามันก็กระทบต่อนะครับอย่างร่างกายจิตใจเนี่ยมันเห็นได้ชัดนะเช่นร่างกายก็เหนื่อยล้าเรื้อรังอาจจะเกิดปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวจิตใจก็แบบหมดหวังท้อแท้บางทีทำให้แบบกระทบการนอนเนี่ยแต่การทำงานเนี่ยมันก็ทำให้กระทบอีกเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเห็นไหมครับมันกระทบไปเป็นลูกโซ่เป็นชีวิตองค์รวมที่มันกระทบไปเรื่อยๆครับการงานเนี่ยทำให้ขาดงานบ่อยบางทีก็มาสายมันก็ ตื่นแล้วแหละแต่ไม่อยากไปก็มีนะครับบางทีก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงที่บอกหรืออาจจะถึงขั้นแบบ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรืออาจถ้าหนักกว่านั้นก็ลาออกอยากจะออกอยากจะไปอยากจะแบบหนีไปแต่ยังไม่รู้นะออกแล้วจะไปไหนบางทีก็อยากลาออกอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นภาวะที่ไม่ healthy เลยนะครับทั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องงานบางทีกระทบกับเศรษฐกิจกระทบกับการเข้าสังคมอีกนะครับการที่มัน เป็นอย่างเงี้ยครับมันต้องรีบแก้นะครับให้สมดุลไม่งั้นเราจะกินยาบำรุงเท่าไหร่เราจะนอนเท่าไหร่หรือเราจะพยายามเหมือนกับแก้ด้วยทางออกอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นปลายเหตุเราต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุของเรานะครับต่อให้เจอหมอนะหมอมีสมุนไพรหลายตัวเลยช่วยได้นะครับ ก็อาจจะเป็นการช่วยส่วนหนึ่งโดยตัวใช้ธรรมชาตินะหมอไม่ได้ใช้ยาเคมีเลยแต่ว่าหมอจะชวนให้ทำได้ยั่งยืนกว่าคือเรียนรู้ รักษาไปด้วยแล้วก็พัฒนาตัวเองหลายคนก็พอกดจุดให้มันโฟล์เนี่ยมันก็สดชื่นขึ้นนะเพราะไอ้ที่มันค้างๆอยู่ดีขึ้นแต่พอกลับมาทำอีก มันก็ต้องกลับมาต่อเนื่องกันใหม่นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกรักษาไปด้วยแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับนี่คือยกตัวอย่างในการปรับโหมดนะครับสลับมาใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นโหมดธาตุลมหรือใช้พลังธาตุไฟในการมุ่งมั่น ตั้งเป้ามีประสิทธิภาพ ก็เป็นธาตุไฟแบบหนึ่งหรือเติมพลังความสุนทรีความตะบันโดยใช้ธาตุน้ำเห็นไหมครับถ้าคลิปเนี่ยที่หมอเคยโพสต์ไว้เนี่ย YouTube Facebook เนี่ยครับ เข้าไปดูได้นะครับว่าเอ๊ะ จากฟังที่หมอพูดแล้วอยากจะปรับโหมดด้านในเนี่ยเราปรับโหมดได้เองนะครับ โอเคเนาะ โอเคก็หลายๆคลิปนะครับไปดูได้นะครับพูดถึงเรื่อง การปรับสมดุลดินน้ำลมไฟทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็เรื่องของชีวิตองค์รวมเยอะเลยนะครับ โอเคทิ้งท้ายนะครับก็มีวิธีการที่เป็นวิธีทางการแพทย์นะครับก็อาจจะต้องมาปรึกษาแพทย์กันแต่ว่าหมอพูดไว้ว่ามีนะครับก็มีตั้งแต่นะครับพูดเวลาขึ้นยาสมุนไพรมีทั้งยากินยาทายาไพยามีแคปซูลยาผงยาน้ำสกัดมีสมุนไพรหลายตัวนะครับช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็น burnout นอนอ่อนเพลีย ซึมเศร้าไบโพล่าหรือหลายๆครั้งเป็นภาวะแบบ อย่างที่บอกว่าเหนื่อยใจอ่ะมันอาจจะไม่ได้ช่วยทุกอย่างของใจแต่ว่ามันช่วยทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้คล้ายๆแบบอย่างที่บอกว่า สมุนไพรหลายชนิดเนี่ยส่งผลทั้งกายและใจนะครับแต่อย่างที่ไม่ได้พึ่งมันอย่างเดียวเราช่วยเหลือจากภายในการกดจุดการประคบร้อนประคบสมุนไพรการอบอาบแช่สมุนไพรทำให้รู้สึกมันผ่อนคลายและมีพลังขึ้นมาหลายๆคนพออบสมุนไพรปุ๊บสดชื่นขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ การที่เรายืดเหยียดแล้วก็การใช้ ท่าบริหารหลายๆท่านะครับ วันนี้หมออาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าการแล้วก็การใช้วิธีธรรมชาติบำบัดต่างๆอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ธรรมชาติบำบัดเนาะ ก็การอาบแดดนี่ครับการพบแสงแดดให้รู้สึกเติมพลังการอยู่กับธรรมชาติสัตว์เลี้ยง หรือว่าพวกเกี่ยวกับเรื่องของ มิตรภาพบำบัดเนี่ยการพบเจอผู้คนที่รู้สึกว่าเติมพลังนะครับ นี่ก็เป็นวิธีธรรมชาติเนาะอยากชวนฝากไว้นะครับกลับมาดูแลนะครับอาการที่เราเป็นอยู่เนาะจะมีความอ่อนเพลียเหนื่อยใจหมดไฟก็ดูแลกันให้สมดุลนะครับถ้าเรามีสมดุล ดีมีพลังแล้วก็เติมได้จากตัวเองเนี่ยมันก็จะยั่งยืนมากขึ้นนะครับ